สวัสดีครับวันซี่ช็อป .com ครับวันนี้มารีวิวตัว WD V5000 นะครับ เป็นกล้อง Action Camera Sport Cam แบบ Wi-Fi นะครับผม มีสเปคครับ ตัวนี้เป็น Full HD นะครับ แล้วก็ สามารถ Connect เข้ากับส่วนของมือถือที่เป็น iOS iPhone Android แล้วก็แท็บเล็ตได้เลยนะครับ นี่สเปคของเขาครับ เป็น Full HD นะครับ กล้องขนาด 5 ล้านพิกเซล นะครับผม 1080p ที่ 30 เฟรมนะครับ สามารถเลือกความคมชัดได้ฮะ 720p ที่ 60 เฟรมนะครับ มี memory สามารถรองรับ memory ได้ถึง 32 กิกนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่อุปกรณ์เขามีให้นะครับ สามารถมีรีโมทคอนโทรลได้ด้วย ก็มี housing กันน้ำด้วยครับ Full HD นะฮะ เดี๋ยวเปิดดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแม่แรกที่เจอเลยก็คือตัวกล้องนะฮะ งานสวยมากครับ นี่เป็นส่วนของ housing กันน้ำนะฮะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างในก่อนเลยครับ ว่ามีอะไรให้กันบ้างนะฮะ ก็ในกล่องจะมีกล่องอีกกล่องนึงอยู่ข้างในนะฮะ จะมี ฐานนะครับ เอาไว้อันนี้ไว้ยึดกับ พวก ของหมวกอะครับ ติดที่พวกหมวกมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะ จะมีฐานแล้วก็ มีตัวปรับองศานะครับ ที่สองอันนี้เป็นที่ยึดกับ พวกแฮนด์จักรยานหรือแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะฮะ นี่ครับ ก็ อันนี้ก็จะมีตัวกล้องสามารถใช้เป็นรีโมทควบคุมได้ นะครับ มีรีโมทให้ Power Video Snap ก็จะมีฐานให้ ขนาด 1,000 มิลลิแอมนะฮะ ก็เล็กอยู่ แล้วก็จะมีสาย ชาร์จแล้วก็ transfer ข้อมูล ก็มีส่วนของ manual นะฮะ เป็นภาษาอังกฤษ Wi-Fi นะครับ ก็จะมีส่วนของ สติ๊กเกอร์ติดฐานยึดนะครับ มาแล้วคราวนี้มาดูตัวกล้องกันดีกว่า ตัวกล้องสามารถกันน้ำได้นะฮะเพราะมี housing อยู่เดี๋ยวถอยเอา housing ออกก็ได้ตามนี้ออก นะครับ แล้วก็ มาดูที่ housing กันก่อน ก็จะมีปุ่ม housing มีปุ่มให้ 3-4 ปุ่มเนี่ยครับ มาดูตัวกล้องครับ ตัวกล้อง Full HD นะฮะ เป็น Fixed Focus Lens ที่ f 3.1 นะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนของปุ่มเปิดปิด แล้วก็เป็นปุ่มส่วนของ Wi-Fi อันนี้เป็นส่วนที่ใส่แบตด้านหลังนะฮะ ส่วนด้านนี้สามารถต่อกับ Memory แล้วก็ ต่อกับหูฟังนะฮะ ส่วนของไมค์นะครับตัวทีแล้วก็ จะเป็นส่วนของที่ชาร์จหรือ transfer ข้อมูล แล้วก็เป็นส่วนของ HDMI ครับ สามารถต่อจอได้นะครับ ด้านบนจะมีส่วนของ LED อยู่ครับ ด้านล่างจะเป็นส่วนของฐานยึดหน้าก็คือเลนส์และนี้เป็น อินฟราเรดบอกสถานะการทำงานนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดด้านหลังให้ดู นี่ ก็เป็นส่วนของที่ใส่แบตเตอรี่นะฮะ ก้อนจิ๋วเมื่อกี้ มาเปิดเครื่องก็กดปุ่มนี้ค้างนะเพื่อเปิดเครื่อง เปิดกดค้างก็จะเปิดเครื่องได้แล้วก็กดที่ Wi-Fi มันก็เราสามารถใช้มือถือ search หาได้เลย นะครับภาพคมชัดมากครับเป็น Full HD แท้นะฮะ โอเคสนใจสั่งตัว กล้อง Wi-Fi Action Camera สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.monsyshop.com ขอบคุณมากครับ